สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพลิน duck group อีกครั้งนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเพลินพูดถึงตัวเครื่องแลกเหรียญมินิไปแล้ว และครั้งนี้เราก็กลับมาพบกับ เครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติขนาดเล็ก S-BOX ที่นิยมและก็น่าใช้งานมากๆเลยค่ะ S-BOX เป็นเครื่องจำหน่ายสินค้าขนาดเล็ก เช่น น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม กระดาษทิชชู่ ถุงยางอนามัย หรือสินค้าขนาดเล็กค่ะ สามารถใส่สินค้าได้ถึง 5 ชนิดเลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับสินค้าประเภทกล่องหรือซองค่ะ มาในส่วนของขนาดตัวเครื่องกันนะคะ ตัวเครื่องมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 60 เซนค่ะ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 80 เซน แล้วก็ความลึกเนี่ยอยู่ที่ 10.5 เซนค่ะ น้ำหนักของตัวเครื่องนะคะอยู่ที่ 40 กิโลกรัม และกำลังไฟค่ะอยู่ที่ 14.3 วัตต์ค่ะ และต่อมาเราก็มาดูที่หน้าเครื่องกันนะคะ นี่นะคะ เริ่มต้นด้วยที่ปุ่มกดเลยค่ะ ปุ่มกดเนี่ยเป็นสแตนเลสนะคะ เกรด 304 ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะคะ แล้วก็กันน้ำ IP65 ค่ะ กันน้ำเนี่ยกันน้ำยังไง อย่างเช่นลูกค้านะคะ อาจจะทำอะไรอยู่แล้วมือเปียก ลูกค้าสามารถมากดได้เลยนะคะ ก็คือไม่เป็นสนิมแน่นอน ปุ่มกดเนี่ยนะคะ ก็จะมีไฟ LED ring นะคะ ขึ้นมาเพื่อแสดงสถานะของตัวปุ่มกดด้วยนะคะ อย่างเช่นทั้ง 5 ปุ่มนี้นะคะ มี 2 ปุ่มไม่มีไฟแสดงสถานะ อันนี้ก็อาจจะเป็นการไม่สามารถกดสินค้าได้นะคะ หรือว่าสินค้าหมดมันก็จะดับไปอัตโนมัติเลยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ไฟจะไม่ได้ติดตลอดเวลาค่ะ แต่ไฟจะติดก็ต่อเมื่อลูกค้าเนี่ยกดปุ่มเลือกสินค้าที่ช่องนั้น และราคาก็จะแสดงที่ หน้าจอนี้เลยค่ะ มาพูดถึงของตัวอะคริลิกใสนะคะ จริงๆแล้ว2ตัวนี้เป็นอะคริลิกใส เราจะต้องลอกสติกเกอร์ด้านนอกออกก่อนนะคะ ตัวแผ่นเล็กเนี่ยก็จะเป็นการติดราคารูปตัวอย่างสินค้าในแต่ละชั้นนะคะ ส่วนตัวอะคริลิกแผ่นใหญ่ตัวนี้ก็จะลอกแล้วก็จะมองเห็นสินค้าด้านในได้ชัดเจนเลยค่ะ ต่อมาก็จะมาดูในส่วนของหน้าจอนะคะ แสดงสถานะพร้อมใช้งานและไม่พร้อมใช้งานค่ะ และราคาของสินค้าที่ลูกค้าเลือกนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวปุ่ม ช่องหยอดเหรียญนะคะ ช่องหยอดเหรียญเนี่ยก็จะรับเหรียญบาท 2 บาท 5 บาท แล้วก็ 10 บาทได้ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ตัวช่องรับสินค้าก็สามารถใช้หยิบรับสินค้าตรงนี้ได้เลยค่ะ และที่สำคัญสามารถเพิ่มฟังก์ชันตัวสแกนจ่าย duck Pay หรือ QR Payment เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการได้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูด้านในของตัวเครื่อง S-BOX กันนะคะ สามารถใส่สินค้าได้ถึง 5 ชนิดเลยนะคะ แล้วก็ในแต่ละชั้นเนี่ยลูกค้าสามารถเลือก custom สปริงให้เหมาะกับสินค้าของลูกค้าได้นั่นเองนะคะ และเมื่อเราเลือกสินค้าแล้วนะคะ สปริงก็จะหมุนแล้วตัวช่วยผลักสินค้านี้ก็จะผลักสินค้าผ่านที่ช่องนี้ลงมาค่ะ ผ่านตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็ช่องรับสินค้านี้นะคะ สามารถหยิบสินค้าได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ยินเสียงเซ็นเซอร์เนี่ยก็แสดงว่าสินค้าเนี่ยอาจจะติดอยู่ที่ชั้น หรือว่าสินค้าไม่ได้จ่ายออกมา แล้วยอดเงินนะคะก็จะไม่โดนตัดค่ะ และนอกจากนี้ภายในเครื่องก็ยังมีไฟ LED ที่สามารถทำให้เรามองเห็นสินค้าภายในเครื่องได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ตัวเครื่องมีจุดล็อก 2 จุดอยู่ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องนะคะ และทั้ง 2 จุดนี้นะคะ จะไม่สามารถใช้กุญแจด้วยกันได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สำหรับการรีวิวเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ S-BOX ค่ะ น่าใช้งานมากๆเลยใช่ไหมล่ะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางนี้ได้เลย และครั้งหน้านะคะ จะทำรีวิวคลิปหรือว่าเครื่องอะไรเนี่ย ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวกันนะคะ บ๊ายบาย เย้